เอ่อ อีกไม่นานก็จะถึงช่วงสัปดาห์เภสัชยกรรมแล้วนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็สำคัญมากในยุคดิจิทัลของโรงพยาบาลตอนนี้
ค่ะ
คือเรื่องระบบข้อมูลยา ซึ่งเบื้องหลังความปลอดภัย ความราบรื่นต่างๆ เนี่ย เออมันมีบทบาทสำคัญหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักซ่อนอยู่ครับ
อืม ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ ถ้าทุกโรงพยาบาลหรือทุกหน่วยงานเลยที่เกี่ยวกับยา ตั้งแต่ผลิตนำเข้าไปจนถึงร้านยาแล้วก็สุดท้ายคือที่บ้านเราเองเนี่ย
ครับ
ใช้มาตรฐานรหัสยาเดียวกันหมดเลย เช่น ที เอ็ม ที ไอ ดี รหัส ยี่สิบสี่ หลัก หรืออาจจะเป็น จี ที ไอ เอ็น ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ข้อมูลยาต่างๆ มันก็จะเชื่อมกันได้ทั้งระบบเลย ซึ่งพอเป็นแบบนี้การดูแลเรื่องยาโดยรวมก็จะปลอดภัยขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้น เออมาก ๆ เลยค่ะ
ซึ่งภาพฝันนี้จะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต้องอาศัยคนกลุ่มหนึ่งที่ทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างที่คุณว่า
ค่ะ
นั่นก็คือเภสัชกรสารสนเทศ หรือ Pharmacy Informatics Pharmacist ที่เปรียบเสมือนเป็นผู้พิทักษ์ความปลอดภัยของระบบยาในยุคดิจิทัลเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันแน่ และทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น โดยอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้ง เอ เอส เอช พี แล้วก็มีงานวิจัยระดับนานาชาติด้วย
ถูกต้องค่ะ บทบาทนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ มีงานวิจัยสำคัญระดับโลกชิ้นหนึ่งนะคะ เขาชี้เลยว่าเอ่อการปรับใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับความปลอดภัยยาเนี่ย เป็นหนึ่งในหัวข้อเร่งด่วนที่ต้องวิจัยกันเลย
ครับ
ซึ่งเภสัชกรสารสนเทศเนี่ยแหละค่ะ คือคนสำคัญมาก ๆ ที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรง ทาง เอ เอส เอช พี เองก็ระบุชัดเจนนะคะ ว่าเภสัชกรสารสนเทศเนี่ยมีหน้าที่หลักเลยในการประสานงานเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนทางยา แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ พอจะเล่าให้ฟังแบบชัดๆ ขึ้นอีกนิดได้ไหมครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเภสัชกรสารสนเทศเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้างครับในแต่ละวัน
ค่ะ หน้าที่หลักๆ ที่เหมือนเป็นกระดูกสันหลังของงานเลยก็คือเรื่องการจัดการข้อมูลยาหรือ drug data management นะคะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่แค่การคีย์ข้อมูลเฉยๆนะคะ
อืม
มันคือการสร้างแล้วก็ดูแลฐานข้อมูลยาให้มันถูกต้อง ครบถ้วนแล้วก็เอ่อต้องเป็นปัจจุบันที่สุดด้วย ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องเชื่อมโยงข้อมูลยาต่างๆ อย่างเช่น ชื่อยาวิธีใช้ข้อบ่งชี้พวกเนี้ยค่ะ กับรหัสมาตรฐานสากลอย่าง SNOMED ซี ที
อ๋อ SNOMED ซี ที
ใช่ค่ะ ที่เปรียบเหมือนเป็นพจนานุกรมกลางทางการแพทย์ หรืออาจจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ norm ที่เป็นมาตรฐานรหัสชื่อยา เพื่อให้ระบบคอมพิวเตอร์ที่มันต่างระบบกันเนี่ย สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลยากันได้ถูกต้องแม่นยำ ลดความเสี่ยงจากความสับสนไปได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็แบบว่าเหมือนกับการสร้างภาษามาตรฐานให้คอมพิวเตอร์มันคุยเรื่องยากันรู้เรื่อง
นั่นเอง ซึ่งถ้าข้อมูลพื้นฐานตรงนี้มันผิดพลาดเป็นนิดเดียว ก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ได้เลย
ใช่เลยครับ แล้วนอกจากจัดการข้อมูลพื้นฐานพวกนี้แล้ว มีอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นมาอีกไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อย่างเรื่องการวิเคราะห์อันตรกิริยาระหว่างยา หรือที่เรียกกันว่า ดี ดี ไอ
ครับ ดี ดี ไอ
เภสัชกรสารสนเทศก็ต้องคอยเอาข้อมูลงานวิจัยใหม่ๆ เกี่ยวกับยาที่มันตีกัน มาปรับปรุงระบบแจ้งเตือนในโรงพยาบาล ให้มันสมเหตุสมผล ทันสมัยอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เตือนพร่ำเพรื่อไปหมด
อืม อีกส่วนที่สำคัญก็คือ
การตั้งค่าพารามิเตอร์ทางคลินิกที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ เช่น ต้องกำหนดว่าถ้าค่าการทำงานของไตเนี่ยต่ำถึงระดับไหน หรือว่ายาตัวไหนมีความเสี่ยงสูงที่จะกระทบกับคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ระบบควรจะต้องแจ้งเตือนแพทย์หรือเภสัชกรหน้างานทันที
โห ฟังดูต้องใช้ทั้งความรู้เรื่องยาแล้วก็ความเข้าใจเรื่องระบบไอทีแบบลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องทำงานร่วมกัน
แล้วเอ่อปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ เรื่องการแจ้งเตือนที่มันเด้งเยอะๆ จนคนใช้เริ่มชินชา หรือที่เรียกว่า alarm fatigue ล่ะครับ อันนี้จัดการยังไงครับ
ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายสำคัญเลย คือหน้าที่ของเภสัชกรสารสนเทศก็คือการออกแบบระบบสนับสนุนการตัดสินใจทางคลินิก หรือ ซี ดี เอส Clinical Decision Support เนี่ยให้มันฉลาดขึ้น
อ๋อ ให้มันฉลาดขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ส่งสัญญาณเตือนทุกอย่าง แต่ต้องรู้จักประเมินความเสี่ยงแยกแยะความรุนแรง หรืออาจจะปรับการแจ้งเตือนตามบริบทของผู้ป่วยแต่ละรายไปเลย เพื่อให้การเตือนนั้นมันมีประโยชน์จริง ๆ นะคะ ลดความน่ารำคาญแล้วก็ไม่ทำให้บุคลากรหน้างานเขาพลาดการแจ้งเตือนที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
ครับครับเข้าใจเลย แสดงว่าบทบาทนี้คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีในโรงพยาบาลทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลเชิงประจักษ์ไหมครับว่า การมีเภสัชกรสารสนเทศเข้ามาดูแลระบบเนี่ย มันช่วยลดความผิดพลาดได้มากน้อยแค่ไหนครับ
มีค่ะ มีการศึกษาที่น่าสนใจพบว่าการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้อย่างเหมาะสมนะคะ โดยมีเภสัชกรสารสนเทศเป็นคนออกแบบ แล้วก็ดูแลระบบเนี่ยสามารถลดความคลาดเคลื่อนทางยาหรือ medication errors ได้อย่างมีนัยสำคัญเลย
ครับ ลดได้แค่ไหนครับ พอจะมีตัวเลขไหม
อย่างในบางแผนก เช่น แผนกกุมารเวชศาสตร์หรือเด็กเล็กนะคะ สามารถลดอัตราความผิดพลาดได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ นี่มันคือการช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สำคัญมาก
แล้วเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆล่ะครับ อย่าง เอ ไอ ตอนนี้มีการนำมาใช้ในงานด้านนี้บ้างหรือยังครับ
เริ่มมีการนำมาใช้แล้วค่ะ มีการพัฒนาระบบ ซี ดี เอส โดยใช้ เอ ไอ ประเภทเอ่อ RAG แอล แอล เอ็ม ซึ่งมันจะเก่งในการดึงข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือมาช่วยตัดสินใจ
ครับ RAG แอล แอล เอ็ม
ผลการศึกษาเบื้องต้นก็พบว่า ถ้าให้เภสัชกรทำงานร่วมกับ เอ ไอ ตัวนี้ เหมือนเป็นนักบินผู้ช่วยหรือ Co-pilot นะคะ
อ๋อ เป็น Co-pilot
ใช่ค่ะ จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยา หรือ ดี อาร์ พี Drug Related Problems ได้ดีกว่าการใช้ เอ ไอ อย่างเดียว หรือเภสัชกรทำงานคนเดียว โดยเฉพาะปัญหาที่มีความรุนแรงสูงๆค่ะ
น่าทึ่งมากครับ แสดงว่าต่อให้ในอนาคตจะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยมาก ๆ อย่าง เอ ไอ Blockchain หรือ Big Data เข้ามาช่วยงานด้านยามากขึ้นแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
บทบาทของเภสัชกรสารสนเทศ ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางสำคัญ ในการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเข้ากับองค์ความรู้ทางเภสัชกรรม เพื่อรับประกันความถูกต้อง แล้วก็ความปลอดภัยตลอดทั้งห่วงโซ่ยาเลย ตั้งแต่โรงงานผลิตไปจนถึงมือผู้ป่วยจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เภสัชกรสารสนเทศก็เหมือนเป็นสะพานเชื่อมที่ขาดไม่ได้เลย ทำให้เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลยาแล้วก็การตัดสินใจทางคลินิกที่เกี่ยวกับยานั้น มันถูกต้องปลอดภัยแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วยจริง ๆ ค่ะ
ข้อมูลวันนี้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนผู้ฟังคิดต่ออีกนิดนึงครับ ในเมื่อเป้าหมายใหญ่ของเราคือการเชื่อมโยงข้อมูลยาตั้งแต่ต้นทางจนถึงครัวเรือน
ค่ะ
ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราจะขยายขอบเขตไปรวมถึงข้อมูลการใช้ยาที่ผู้ป่วยเขาจัดการได้ตัวเองที่บ้าน อย่างเช่นยาที่ซื้อเอง วิตามิน หรือสมุนไพรต่างๆ ให้เข้ามาอยู่ในระบบมาตรฐานเดียวกันนี้ด้วย
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
คิดว่าจะต้องเจอกับความท้าทายอะไรบ้างครับ แล้วการทำแบบนั้นมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมที่คุ้มค่าได้อย่างไรบ้างครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ